สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ 11 มิถุนายน 2565 นะครับผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่านายกรัฐมนตรีแอนโทนี อัลบาเนซีแถลงข่าวนะครับว่าออสเตรเลียบรรลุข้อตกลงประนีประนอมมูลค่า 555 ล้านยูโรหรือว่าราว 20,267 ล้านบาทกับกลุ่มบริษัทนาวาลซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจด้านการต่อเรือของฝรั่งเศสโดยเฉพาะเรือรบแล้วก็เรือดำน้ำเพื่อยุติข้อพิพาทซึ่งเกิดขึ้นเมื่อปี 2564 กรณีที่ทางด้านออสเตรเลียเข้าร่วมกติกาความร่วมมือไตรภาคีออคัสกับสหรัฐแล้วก็กับทางด้านอังกฤษ หลังจากนั้นรัฐบาลของออสเตรเลียก็ยกเลิกข้อตกลงกับฝรั่งเศสที่เป็นการผลิตกองเรือดำน้ำขับเคลื่อนด้วยพลังงานดีเซลมูลค่ากว่า 40,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราวๆ 1.38 ล้านล้านบาทซึ่งลงนามร่วมกันเมื่อปี 2559 แล้วก็มีกำหนดส่งมอบเรือดำน้ำลำแรกจากทั้งหมด 12 ลำภายในปี 2570 เพื่อไปรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์จากสหรัฐอเมริกาและก็สหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษแทนเรียกเสียงประณามอย่างหนักจากฝรั่งเศสถึงขั้นเรียกตัวเอกอัครราชทูตประจำสหรัฐและออสเตรเลียให้เดินทางกลับนานระยะหนึ่งด้วย ทั้งนี้แอนโทนี อัลบาเนซีเชื่อมั่นว่าการประนีประนอมดังกล่าวจะช่วย reset หรือว่า ฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างฝรั่งเศสกับออสเตรเลียได้อีกครั้งและรัฐบาลออสเตรเลียมีความชื่นชมและนับถือต่อการแสดงบทบาทอย่างต่อเนื่องและสร้างสรรค์ของฝรั่งเศสในการร่วมขับเคลื่อนเสรีภาพและการเปิดกว้างในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกนี่แหละครับนี่เป็นสิ่งที่ทางด้าน นายกรัฐมนตรีแอนโทนี อัลบาเนซีนะครับซึ่งเข้ามารับตำแหน่งใหม่แล้วก็ต้องรับเผือกร้อนเกี่ยวกับเรื่องราวของกรณีที่ทางด้านออสเตรเลียนั้นยกเลิกสัญญา เรื่องจากการที่จะไปเข้าร่วมกลุ่มออคัสเนี่ยนะครับแล้วก็ไปใช้เรือดำน้ำของ อังกฤษและก็ของสหรัฐอเมริกามีการยกเลิกสัญญาที่ทำเอาไว้กับทางด้านฝรั่งเศสซึ่งสร้างความเสียหายให้กับกลุ่มบริษัทนาวาลก็เท่ากับว่าการประนีประนอมนั้นตกลงกันที่มูลค่า 555 ล้านยูโรหรือว่าราว 20,267 ล้านบาทนะครับก็ต้องบอกว่า มูลค่านี้ก็เท่ากับว่าทางด้านออสเตรเลียนั้นเนี่ยต้องจ่ายเงินก้อนนี้ไปฟรีๆโดยไม่ได้อะไรกลับมาแล้วการที่ไปรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์จากสหรัฐแล้วก็อังกฤษนั้นใช่ว่าจะไปรับการถ่ายทอดแบบฟรีๆนะครับแต่ว่าอาจจะได้เทคโนโลยีใหม่แต่นั่นเท่ากับว่าคือจะต้องจ่ายเงินไป 20,000 กว่าล้านแบบฟรีๆก่อนหน้านั้นแล้วส่วนในการที่จะไปได้รับการช่วยเหลือจากทางด้านสหรัฐแล้วก็จากทางด้านอังกฤษนั้นเนี่ยก็จะต้องจ่ายเงินอีกเท่าไหร่นั้นยังไม่ทราบได้แต่ว่านี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่องTHA Internewsนั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับหากว่าคุณผู้ชมนั้นเนี่ยชอบแล้วก็ติดตามข่าวต่างประเทศก็ฝากกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsด้วยครับ